สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง DudeBalance ช่องที่ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณสองสัปดาห์แล้วมั้งเนี่ย ก็วันนี้แหละครับผมจะเอาไม่ได้ลงคลิปมาสองสัปดาห์ก็จะเป็นคลิปนี้แหละครับ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ที่บ้านนะ ผมออกมาข้างนอก แต่ว่าผมได้มาอยู่ที่โรงแรม ผมก็เลยคิดว่าผมจะต้องทรมานตัวเองสักหน่อยก็คือไม่ได้นอนลงไม่ได้นอนที่เตียงเนี่ยแหละ ผมยังไม่ได้นอนนะ ผมเพิ่งเข้ามา ผมก็เลยจะมาอยู่บนสกูตเตอร์ ไฟฟ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผมจะอยู่ในห้องเนี้ย แล้วก็ต้องอยู่บนสกูตเตอร์อันเนี้ย โดยที่ผมจะไม่ได้นอนในเตียงนี้นะ <laughs> โอ้ย แต่ผมไม่ได้ลงคลิปแล้ว ผม ผมไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ลงคลิปนะ ไม่ได้ลงคลิปมานานก็เลย เอาอันเนี้ยแหละครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งวันบนสกูตเตอร์ โดยที่ผมห้ามแตะพื้น แต่ว่าถ้ามีของมารองผมแตะได้นะ แต่ทุกคนดูดิว่าเตียงมันนุ่มแค่ไหน เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ว่าเตียงเนี้ยมันนุ่มแค่ไหน อ่า ดูนะ ทุกคนดูนะว่าเตียงมันนุ่มแค่ไหน โคตรนุ่มอ่ะ แต่ว่าผมจะไม่ได้นอนไง ผมจะไม่ได้นอนเตียงอันนี้นะครับ ผมต้องนอนอยู่บนสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย ผมจะต้องขี่ เฮ้ย ยังดีกว่า ผมยังไม่เริ่มขึ้นนะ ผมจะขี่อยู่ในนี้แหละครับ ถ้านอนผมก็ต้องนอนอยู่บนสกูตเตอร์อันนี้ แล้วผมจะเอาหมอนเนี่ยมานอน ผมนอนจริงๆนะ ผมไม่โกหก ไม่ ไม่มานอนเตียงนี้แน่นอน แต่อาจจะเอาหัวมานอนข้างๆนี่แหละ ไม่ <laughs> เป็นไร ผมชอบทำอะไรอย่างนี้แหละ <laughs> ตอนนี้มัน ตอนนี้มันเย็นนะครับ ผมขอโทษนะ ถ้า เอ้า ตอนนี้มันเย็นนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องเช็คเอาท์ออกจากที่เนี่ย ตอนเที่ยง ผมก็อาจจะอยู่ไม่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ผมก็จะตั้งชื่อคลิปว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นแหละครับ <laughs> ขอโทษนะครับ แต่ผมจะทำอ่ะ ผมอยากทำอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็รอสกูตเตอร์ชาร์จแบตอยู่ สกูตเตอร์ผมมันชาร์จแบตอยู่นะครับ ชาร์จอยู่ข้างล่าง ผมจะได้ขับได้ยาวๆคืนนี้ ขับวนอยู่ในห้องเลยครับ <laughs> ถ้าจะไปห้องน้ำหรือไปไหนก็ต้องขี่สกูตเตอร์ไปนะ แต่ว่าผมคงไม่ได้ไปอาบน้ำ เพราะว่าผมลงจากสกูตเตอร์ไม่ได้ ตอนนี้ผมก็รอสกูตเตอร์ชาร์จแบตไปก่อนดีไหมนะ โอ้โห โอ๊ยโอ๊ยกระแทก เตียงมันนุ่มมาเห็นไหม เปลี่ยน challenge ไม่ทันแล้วไม่เป็นไร อ่า อยากก็อยากเปลี่ยนนะ แต่ผมไม่เปลี่ยนดีกว่า เพราะถ้าผมเปลี่ยน challenge ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะตั้งชื่อคลิปเป็นอะไรเหมือนกัน แต่ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เสบียงไม่รู้ว่าจะมีอะไรกินมั่งนะ เดี๋ยวดูว่าในห้องนี้มันจะมีอะไรกินมั่ง น้ำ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 แล้วก็ต้มยำร้อน กินไม่ได้นะพวกเนี้ยเว้ยปิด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 กินไม่ได้ครับ <laughs> ถ้าว่าจะกินจะเสียตังค์ มันโคตรแพง โคตรแพง โคตรแพงเลย ผมไม่บอกนะว่าผมอยู่โรงแรมไหนอะ แต่ว่า คือมันน่าจะเป็นทุกโรงแรมอะ อาหารนะ ทุกคนผมบอกเลยอย่าไปกินนะ อาหารที่อยู่ในห้องอะ แม่งโคตรแพง แพงกว่าแบบ อุ๊ย แพงกว่าเซเว่นตั้งหลายเท่าอะ แบบเลห่อละยี่สิบอะ เอามาขายในห้องเนี้ยห่อละห้าสิบ ผมจะไม่กินเด็ดขาดเพราะข้างล่างมันมี แต่ไม่ใช่ที่นี่นะ ผมไม่ได้หมายถึงที่นี่นะบอกไว้ก่อน ที่นี่มันไม่มี มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่ผมอาจจะหมายถึงโรงแรมอื่น <laughs> อย่าโดน อย่าโดน โดนดราม่าอีก ระหว่างนี้ผมก็รอสกูตเตอร์สุดแสนน่ารักของผมชาร์จแบตก่อนนะครับ แล้วกันช่วงนั้นแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ผมก็ ขอ standby ไปก่อน ตอนนี้มันเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องเข้าห้องน้ำแล้วก็นอน ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่กินแล้วก็นอน ฮ่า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  เอาละ สกูตเตอร์ผมมาชาร์จเสร็จแล้วนะครับทุกคน ทีนี้ผมก็จะเริ่มภารกิจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่จะอยู่บนสกูตเตอร์ได้แล้ว ผมจะอยู่จริงๆนะ <laughs> เปลี่ยนไม่ทันแล้วว่าอยากอยากนอน แต่ว่าเมื่อกี้ผมก็ได้ไปเกลือกกลิ้ง แต่ว่าไม่ได้หลับแล้วนะครับ เออถ้าผมเอาเท้าแตะเมื่อไหร่ก็คือ challenge จะเริ่มทันที อึ๊บ อ่า challenge เริ่มแล้ว ผมจะอยู่บนสกูตเตอร์เนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย จะไม่ล้มเด็ดขาดนะเฮ้ย เฮ้ย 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 ก็ เฮ้ย ผมลืมเอาอะไรมาเหยียบ เอาอะไรมาแปะเท้า เฮ้ย แล้วทีนี้จะลงยังไงวะเนี่ย ตอนนี้คือผมตั้งขาตั้งอยู่แล้ว เชี่ย เอ้ย เชี่ย เชี่ย ถ้าไม่แตะพื้นก็คือไม่นับ โอ้ โอ้ย โอ้ ผมแตะเตียงก็ได้วะ พอละไป โอ้ย ผมแตะเตียงนะ ผมไม่ได้แตะพื้น ผมจะ โอ้ย โอ้ย ทำไม ผมจะ โอ้ย ผมจะเอาไอ้แผ่นนี้นะครับ มารองพื้นไว้ นี่ ผมจะได้เหยียบได้นะ เพราะว่าผมไม่โดนพื้น ผมก็จะเอาแผ่นนี้มา อ่า คือสกูตเตอร์ผมมันเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าจริงอะ แต่ว่า แต่ว่ามันต้องกลับก่อน ถ้าผม ใช้มันเนี่ยมันจะพุ่งเอา โอ้ย ยากลำบากจริง นี่ก็ใกล้จะเย็นแล้วครับ แต่ก็นะครับ อยู่ไม่ได้นอนที่เตียงครับ วันนี้ผมจะนอนที่พื้น เริ่มเลย เริ่มเลย โอ้ย โอ้ย เวลาผมนอนอ่ะ ผมจะอยู่ตรงเตียง เดี๋ยวถอยมาที่เตียง โอเคอ่ะ โอ้ย สกูตเตอร์จะล้ม ผมจะอยู่ที่สกูตเตอร์เนี่ยครับ แล้วก็ไม่ไปไหนเลย เวลานอนผมก็จะเอา หมอนไว้ตรงนี้แล้วก็จะนอน ผมไม่ได้นอนที่เตียงแน่นอนทุกคนไม่ต้องกลัวผมโกงหรอก ผมจะนอน เท้ายังอยู่นะ เท้ายังไม่แตะพื้นนะ เดี๋ยวผมจะใช้ไอ้แผ่นนั่นแหละ ในการ เคลื่อนที่เวลาจะถึงพื้น ตอนนี้ ใกล้จะมืดแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้ว ผมเอาโทรศัพท์ก่อน โอ้ย โทรศัพท์อยู่ไหนวะ โทรศัพท์อยู่นู่น เอ้า หายไปไหนเครื่องวะ เอาแล้วไง อุ้ย โอ้ยขาผมแตะพื้นไปแล้ว ขอโทษครับ มันเป็นฉุกเฉินจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจที่จะแตะมันอะงั้นก็ต้องเริ่มใหม่แล้วเนี่ย ทำไงดี มันมีหมอนอยู่ มีหมอนนะแต่ผมเอาเหยียบไม่ได้นะมันมันไม่ดี อ่ะ เฮ้ยไง ใช้หมอนไป นี่ไง เรียบร้อย แค่นี้ก็เห็นไหมเหยียบได้แล้ว เวลานอนผมก็จะเอาหมอนไว้ตรงนี้แล้วก็จะนอน <laughs> นี่ไงหมอนเวลานอนก็นี่ไงหมอนเวลานอนก็อย่างนี้ อ่าไม่โกงแน่นอนตอนนี้ก็เป็นเวลา ตอนนี้กี่โมงแล้วเดี๋ยวผมไปหยิบโทรศัพท์ก่อนดีกว่า No. ผมไม่โกงหรอกนะทุกคน ห้าโมงแล้วอะ ผมไม่ได้เริ่มภารกิจนี้ตอนเช้านะมันน่าจะสิ้นสุดพรุ่งนี้เที่ยงเลยแหละเพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องเช็คเอาท์ออกตอนเที่ยงครับใส่หมวกนี้อยู่ในห้องนี้อย่างร้อนเลยเนี่ย เดี๋ยวผมไปเอาเสบียง ดูซิว่าวันนี้มีอะไรน่ากินมั่ง ผมซื้อเสบียงมาก่อนที่จะมาเช็คเอาท์ห้องนี้ครับ ทำทำ เออนี่ไงมาม่าไม่รู้จะซื้ออะไรมาเพราะในห้องนี้มันมีกาน้ำร้อน ผมจำได้ว่าในห้องนี้มันมีกาน้ำร้อนอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวเราจะไปเอากาน้ำร้อนมา มาใช้บนสกูตเตอร์นี่แหละ โอ้ สกูตเตอร์สกูตเตอร์ อ่านี่ไงกาน้ำร้อน ใช้ได้ตรงนั้นมีน้ำอยู่สองขวด นี่ผมยังอยู่เอ้ยผมยังอยู่บนสกูตเตอร์นะ นี่กาน้ำร้อน ใช้ไม่เป็นอ่ะใช้ไงวะ เคยใช้อยู่แต่ไม่ใช่แบบนี้ก็ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ปิดฝาสวยโอ้ยสกูตเตอร์ก็จะล้ม ใช้นี่ไปหยิบให้หน่อย หยิบให้หน่อย มามานี่มานี่มานี่ นี่ไง นี่ไงมาแล้วจ้า จริงเหรอจ้ามาแล้ว ใช้ได้ไหมวะเนี่ยการน้ำร้อนทำไมมันไม่มีสายวะ เฮ้ยผมไม่ได้ทำพังนะมัน ทำไมมันไม่มีสายวะอ๋อ มันไม่ต้องใช้มัน มันมีมันน่าจะมีตัวเสียบนี่ไงนี่ไงนี่ไง มีสายอยู่นี่ นี่ได้แล้ว โอ้ย เอาหมอนมา แค่นี้ก็น่าจะได้แล้ว นี่มีกามาม่าเผ็ด ก็มาม่าเผ็ดแล้วก็ถ้วยแล้วก็นม แค่นี้นะครับ แต่ผมยังไม่กินตอนนี้ ทำไมมันลำบากจังเลย อยู่บนนี้นะครับ ไม่ได้ทำอะไรก็นั่งเล่นโทรศัพท์ดีกว่า โอ้ย โอ้ย นี่ไงนั่งได้เห็นไหม มันนั่งได้ ผมไม่ได้นั่งพื้นนะ ผมนี่เห็นไหม ขาก็ไม่ได้แตะ เดี๋ยวนั่งเล่นโทรศัพท์ตรงนี้สักพักหนึ่งก็ ถ้ามันเย็นผมหิวเดี๋ยวผมก็จะทำกินแล้วก็คงไม่ได้อาบน้ำหรอกครับ คงได้แค่แปรงฟันแค่นั้นแหละ เดี๋ยวนั่งเล่นโทรศัพท์ดีกว่า เมื่อกี้ผม ผมเอาเท้าออกไปอีกแล้วทุกคน <laughs> แต่มัน มันไม่ได้ตั้งใจนะครับ ผมขอโทษนะครับ หวังว่าทุกคนน่าจะยกโทษให้ผมนะ คือไอ้แผ่นเนี้ยมันติดล้อไง แล้วมันขยับไม่ได้ ผมก็เลยล้มเมื่อกี้ <laughs> แต่ผมก็ไม่โกงนะเห็นไหม แต่ก็ขอโทษนะครับ ชี้บอกว่าทุกคนจะยกโทษให้ผมนะ ยกโทษให้ด้วยนะครับ <laughs> หิวแล้วอะ แต่ยังกินไม่ได้ เดี๋ยวตอนเย็นไม่มีอะไรกิน จะล้ม จะล้ม โอ้ย ผมมีสองแผ่นนะ มีไอ้นี่สองแผ่น เอานี่ตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่า ชึบ เดี๋ยวเราใส่น้ำลงไปก่อน เสียบปลั๊กก่อนดีกว่า เอ๊ะไม่เอา ใส่น้ำก่อนดีกว่า เดี๋ยวไฟดูด ไฟมันไม่ดูดแล้วผม ผมแค่กลัวไปงั้น เฮ้ย ในนี้มัน ในนี้มันมีเป็นคราบอะไรก็ไม่รู้อะ ไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่า ข้างในมันเป็นคราบอะไรก็ไม่รู้อะ มันกินได้ไหมวะเนี่ย น่าจะเป็นคราบที่เขาต้มน้ำร้อนปกติมั้ง ไม่รู้แล้วผมกินละ มันไม่ได้สกปรกนะ <laughs> เฮ้ย อุ้ย มือ ขอโทษครับ ชื้อ อ่ะ เดี๋ยวเราต้มน้ำร้อนก่อน ทำไมมันไม่ติดวะทุกคน ผมรู้ว่าผมทำอะไรผิดอ่ะ ดูให้ผมหน่อยสิ ผมเสียบปลั๊กแล้วนะ แต่ทำไมมันไม่ติด มันไม่มีไฟติดเลยอะหรือว่าผมไม่ได้กดสวิตช์ อ๋อ นี่ไงติดแล้ว <laughs> ทีนี้ผมก็แค่แค่ แกะมาม่ารอแล้วกัน คือผมเพิ่งรู้ ห้องมันมีไฟแค่เนี้ย หนึ่ง สอง สาม แค่เนี้ย มันไม่มีไฟแล้ว โอ้ย คงต้องอยู่แบบมืดๆแล้วนะครับ ไม่เป็นไรผมอยู่ได้ แต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นผมหรือเปล่าอะดิ ผมมันอยู่ได้นะ น้ำเดือดแล้ว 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 โอ้โห ไอ เดี๋ยวนะ มันไม่มีซ่อมมาให้ เหรอวะเนี่ย เฮ้ย ทำไม เฮ้ย ทำไมมันไม่มีส้อมมาให้วะ เอาแล้วไง เอาแล้ว ไม่ ไม่มีส้อม เอาแล้วไง มันไม่มีส้อมมาให้ผมอะครับ ทุกคน <laughs> จะกินยังไงวะเนี่ย โอ๊ย เดี๋ยวผมไปหาช้อนแถวนี้ก็ได้ มีเปล่าวะ โอ้แถวนี้แม่งก็ไม่มีเลย เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่ แย่แล้ว มันไม่มีส้อมมาให้ สวย โอ้ย หรือว่าส้อมมันอยู่ข้างใต้วะ แล้วผมก็เทน้ำลงไป ไม่น่ามีอะ เมื่อกี้ผมดูแล้วมันไม่มีนะ ว้าย ส้อมหาย ส้อมไปไหนวะ คือ ประเด็นคือมันไม่มีส้อมมาให้เหรอวะเนี่ย แล้วจะกินยังไงวะเนี่ยฮะ หรือผมมีวะ เอ้ย หรือมันมีวะ หรือมันอยู่ข้างใต้ มันต้องอยู่ข้างบนดิปกติแล้วอ่ะ มันต้องอยู่กับเครื่องปรุงไม่ใช่เหรอ อะไรวะเนี่ย ทำไมมัน ใช้มือแล้วกัน สรุปผมหาส้อมแล้วมันไม่มี มันไม่มีจริงๆ หรือว่าจะเป็นถ้วยพิเศษ ไม่รู้ หรือว่าปกติมันไม่มีวะ คือผมกินอ่ะ ผมก็จำไม่ได้ว่ามันมีหรือเปล่าอ่ะ แต่คือมันไม่มี อะไรวะเนี่ย ก็ใช้มือแหละครับ เออ ไม่ ไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนนะ คือผมซื้อมาม่าเผ็ดมาแล้วมันไม่มีส้อมมาให้อ่ะ ผมอยากจะถามทุกคนว่ามันมันเป็นเฉพาะ อุ้ยเหี้ย ไอ้สัส โอ้ไม่มีกิน ทุกคน สุดท้ายผมไม่ได้กิน ผมไม่ได้กิน เพราะมันหก มันหกพอดีเลย จริงๆมันหกเยอะกว่านี้ครับ แต่ว่าผมเก็บมันไปละ แต่ผมไม่ได้กินเลย เท่ากับว่าผมไม่มีอะไรกินแล้วครับในคืนนี้ ผมพูดจริงๆนะ ผมไม่มีอะไรกินแล้ว มาม่าของผมไปแล้ว ไอ้กล้วยเนี่ยที่กินไปเมื่อกี้เนี้ย ก็เท่ากับว่า ต้องอยู่บนสกูตเตอร์แล้วก็ไม่มีอะไรกินอีก ขอโทษแม่บ้านด้วยนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจให้มันหกขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บให้นะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ มือเปื้อน ไม่มีอะไรกินก็ เดี๋ยวผมเตรียมตัว ล้างหน้าแล้วก็เตรียมตัวนอนดีกว่า ยังไม่ต้องนอนหรอกเพราะมันยังไม่มืดเลยอะ มันยังสว่างอยู่เลย พอผมปิดม่านมันจะดูมืดนะ แต่มันยังไม่มืดนะ เตรียมตัวจะนอนแล้วครับ ไม่มีใครคุยด้วยครับ ผมนอนคนเดียวด้วย คืนนี้หวังว่าจะไม่เจอผีนะทุกคน ผมกลัวผีมากเลยนะ ดูดิ เหมือนปูไว้ให้ใครนอนอะ อย่ามานอนด้วย ผมไม่ได้นอนนะในนี้ ผมจะนอนอยู่ตรงเนี้ย น่าจะเอาหัวซบตรงนี้แล้วก็นอน บอกก่อน ผมเป็นคนที่กลัวมาก หวังว่าโรงแรมนี้จะไม่มีประวัติอะไรทั้งสิ้นนะ <laughs> ถ้าใครอยู่อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ไปดูใน TikTok ผมนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันคือเรื่องจริงนะผมไม่ได้แบบแต่งขึ้นมานะมันหกจริงๆเดี๋ยวผมเก็บให้เรียบร้อยไม่น่ามาเกิดกับผมเลยผ้าเปื้อนเลยแต่ว่าผ้านี่ใช้ได้นะครับมันเป็นผ้าอะไรไม่รู้แต่น่าจะใช้ได้ขอโทษด้วยนะมันหกผมเช็ดให้สรุปผมก็ไม่มีอะไรกินเอ้ยหลังจากนี้ก็คงต้องนอนแล้วล่ะครับยังนอนไม่ได้ต้องเข้าแปรงฟันก่อนแปรง <laughs> ลืมไปไม่มียาสีฟัน <laughs> โอ้ยผมไม่มียาสีฟันต้องแบบปากเหม็นแน่ๆเลยแต่ล้างหน้าก็ยังดีครับเดี๋ยวสิวขึ้นเดี๋ยวผมจะล้างหน้าก่อนเดี๋ยวไม่ได้ล้างปิดไว้เขาเดี๋ยวเขาเห็นครับเขาไม่ได้โฆษณา <laughs> ล้างหน้าเสร็จก็นอนแล้วครับไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าผมไม่มีอะไรกินแล้วก็ต้องนอนแล้วล่ะล้างหน้าล้างหน้าอืมล้างโคตรลำบาก <laughs> ออกกันดีกว่าอุ้ยอุ้ยสกูตเตอร์ไปออกกันดีกว่าครับแค่นี้ผมก็ล้างหน้าเสร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วทำไมผมถึงล้างนิดแป๊บเดียวใช่ไหมเพราะว่ามันลำบากไงล่ะทุกคน ไม่ <laughs> เป็นไรครับเดี๋ยวผมล้างแค่นี้แหละครับแค่นี้ก็น่าจะช่วยผมจากการไม่ให้สิวขึ้นได้ละนี่แล้วก็โอ้โอ้โอ้ยแต่ผมคงไม่ได้นอนบนที่นอนหรอกคงเอาหมอนไว้ตรงนี้ครับแล้วก็นอนอ้ายแต่ว่าผมยังไม่นอนหรอกเพราะว่ามันยังไม่ดึกอะน่าจะอีกนานเลยแหละครับพรุ่งนี้ผมต้องเช็คเอาท์ออกตอนบ่ายสองเอ้ยตอนเที่ยงเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมยังไม่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวผมคงทำอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วค่อยนอนแล้วแหละครับแต่ก็คงต้องยังอยู่บนสกูตเตอร์ต่อไปมันขับทำไมทุกคนถามว่าเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าแล้วทำไมไม่ขับคือมันขับได้ครับแต่ว่ามันคือมันไม่ผมไม่ควรเสี่ยงที่จะอยู่ในห้องเนี้ยถ้ามันไปชนอะไรแล้วมันจะนั่นแหละครับ <laughs> มันจะชิบมันจะชิบหายเอานะครับชิบจ่าย <laughs> ชิบหายเอานะครับต้องเซ็นเซอร์ด้วยก็เวลานอนก็เนี่ยแหละครับเอาไว้บนนี้แล้วก็นอนแต่ผมยังไม่นอนเดี๋ยวไปหาอะไรทำก่อนแล้วกันนะครับทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวใกล้จะนอนก็น่าจะนอนสักดึกๆแหละหาอะไรทำก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจัดที่นอนก่อนผมยังไม่ได้แตะพื้นนะทุกคน สกูตเตอร์ผมจะเอาหมอนไว้ตรงนี้ครับ สองใบเลยเอาไว้หนุนแล้วผมก็จะเอาตัวไว้ตรงสกูตเตอร์ส่วนหัวผมก็จะพิงตรงนี้ไว้เพื่อที่จะนอน คือผมไม่ไหวแล้วผมไม่มีอะไรกินแล้วไฟมันก็มีแค่นี้ครับมันถึงมันไม่ค่อยเห็นผมก็ขอโทษด้วยนะครับ น้ำก็ไม่ได้อาบนะ น้ำไม่ได้อาบเพราะว่าอาบไม่ได้มันต้องอยู่บนสกูตเตอร์นะครับ นั่งสกูตเตอร์นี้ แล้วก็นอนไปข้างหลังนี้ เจอกันครับทุกคนถ้ามันมีอะไรตอนกลางคืนผมก็จะถ่ายแต่ก็ ผมคงหลับยาวเลยนะครับคงไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ ขอหลับก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่ได้นอนที่นอนดีๆต้องมานอนบนสกูตเตอร์ <laughs> ไม่เป็นไรครับเพื่อทุกคน เฮ้ยต้องมาเช็คเอาท์ของเรานี่ว่า เออ เช็ค เออ เออเราเล่นครับเพราะว่ามันเพิ่งแค่ มันเพิ่งแปดโมงเองครับ <laughs> ผมตื่นแล้ว ผมตื่นนานแล้วแหละ <laughs> แล้วตอนนี้ผมก็ไม่ได้อยู่บนสกูตเตอร์แล้วครับทุกคนผมขอโทษนะเพราะว่าเมื่อคืนอย่างที่ผมบอกกันแหละ ยังไงมันก็ตอนผมนอนมันน่าจะหลุดขามันน่าจะออกแล้วมันก็ออกจริงๆด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็ไม่ได้อยู่บนสกูตเตอร์แล้วนะครับแต่ก็ไหนๆวันนี้ผมก็จะกลับแหละผมขอ กินอะไรตอนเช้าหน่อยแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าเมื่อวานผมไม่ได้กินมาม่า มาม่าก็ไม่ได้กิน ผมก็เลยเห็น ต้องสั่งของ room service แล้วนะครับไม่รู้ว่าจะได้กินอะไรบ้างนะผมจะลองสั่งอันนี้ก่อนที่ผมจะกลับบ้านแล้วกันครับแต่ผมไม่รู้ด้วยว่า มันไปสั่งที่ไหน <laughs> มันต้องใช้โทรศัพท์ตัวเองหรือว่าใช้โทรศัพท์อันนั้นนะทุกคน ไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะลองไปสั่งดู ตอนนี้ผมหิวมาก ขอกินอะไรกระแทกท้องแล้วก็ค่อยไปเช็คเอาท์ออกจากห้องแล้วกัน <laughs> นี่มาแล้วครับทุกคนข้าวผัดหมู โหแค่จานนี้ก็เจ็ดสิบแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเมื่อวานผมกินแค่มาม่าไงวันนี้ก็ ช่างมันเลยครับถ้ามันจะแพงที่จริงไปกินข้างนอกมันน่าจะถูกกว่าแต่ว่า ผมหิวครับผมไม่ไหวแล้ว <laughs> นอนก็ไม่ได้นอน เออได้กินอะไรอะไรก็ โอเคโอ้ยยังไม่ ยังไม่ได้แกะช้อนเลย กินก่อนแล้วกัน เราก็จะได้เช็คอินออกจากที่นี่แล้วครับทุกคน นี่ อร่อยแน่นอน นั่งกินชิวๆไม่ต้องดูอะไรนี่แหละอร่อยสุดละ เออ อืม อร่อย อร่อย อยากกินแต่ก็เดี๋ยวผมไปเช็คเอาท์แล้วนะครับ คำสุดท้าย ก่อนจากกันจากห้องนี้ ลาก่อน อะ <laughs> เรากินอะไรเองนี่ต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย เพราะนี่แหละครับถึงใส่หน้ากาก <laughs> เพราะว่าแค่นี้ผมก็กินหมดละผมหิวน้ำมากเลยนะ เมื่อคืนกินน้ำไปนิดเดียวนี่ซัดทีเดียวหมดขวดเลยแต่ยังดีที่ผมยังเหลือ เอาละทีนี้ผมก็เหลือแค่แพ็คกระเป๋าเช็คเอาท์กลับบ้านได้แล้วครับ แต่ว่าในห้องนี้ผมไม่ได้นอนไม่ได้อะไรเลย ก็มีแค่ กระเป๋าใบนี้ที่ผมเก็บแล้ว แล้วก็ไม่ต้องเก็บอะไรแล้ว ในห้องน้ำก็ไม่มีอะไรแล้ว <laughs> เอาละผมก็ แพ็คกระเป๋าเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็แค่ เราออกจากห้องนี้ตอนเที่ยง แค่นี้ก็เป็นอันว่า กลับบ้านได้แล้วครับ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับผมคลิปนี้ผมก็ต้องไปก่อนแล้วครับอยู่บนสกูตเตอร์ ยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงมันไม่ถึงหรอกแต่ผมก็ถือว่า มันถึงแล้วกัน <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับ